เล็กหมอใหญ่ที่ด่านเกวียนก็มี หมอใหญ่ที่ด่านเกวียนก็มี หรืออยากจะเที่ยวเมืองเก่าโบราณเพราะเอ่ยชื่อเท่านั้นก็เป็นอันรู้ดี นั่นคือปราสาทและหินเมืองพิมายมีหินเล็กหินใหญ่อายุหลายพันปี โอชัยยะสถิตา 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 ไปกราบย่าโมเพื่อเป็นสิริมงคลไปลอดประตูชุมพลละสามหนสามที สามทีละสามหนสามทีโบราณท่านว่าถ้าทำอย่างนั้นจะได้อยู่ด้วยกันที่โคราชนาทีถ้าใครผ่านมาแล้วก็อย่าลืมกันแวะโคราชบ้านฉันจะต้อนรับอย่างดี โอชัยยะสถิตา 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 ไปเที่ยวโคราชบ้านเอง ไม่ต้องเกรงใจกันดอกเด้อถ้าแกมาก็เจอฉันที่ต้อนรับแกอย่างดีเลยแหละ สวัสดี
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ครับ ครับนี้เป็นการแสดงของดินด่านเกวียนจากอำเภอโชคชัยนะครับ เอกลักษณ์ที่สำคัญของชาวจังหวัดนครราชสีมาที่บอกเอาไว้ครับ
As you can see, the procession representing the uniqueness of the Dan Kwian play from Dan Kwian.